กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่องฮัลโหลเทนะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาสรุปเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุเพียง สิบสี่ ปี เธอถูกเพื่อนนักเรียนโรงเรียนเดียวกันชั้นเดียวกันลุมโทรมครับเพื่อนๆแล้ววิธีการลุมโทรมนะครับมันค่อนข้างที่จะป่าเถื่อนมันค่อนข้างที่จะทารุณครับเพื่อนๆมีการหลอกล่อมีการใช้นางนกต่อล่อเธอไปในที่เปี่ยวครับเพื่อนๆสุดท้ายท้ายสุดครับแทนที่เธอจะได้รับการปกป้องจากครูในโรงเรียนจากเพื่อนๆในโรงเรียนเธอกลับถูกผลักไสไล่ส่งให้ออกจากโรงเรียนแห่งนี้กลายเป็นว่าเธอเหมือนคนกระทำความผิดซะเองเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนนี้นะครับที่ได้รับตาบาปจากเพื่อนๆที่เธอไว้ใจจะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ฮัลโหลเทสมาฟังกันเลยครับผมเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นที่โรงเรียนหนองสโหนพิทยาคมครับอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองสโหนอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรครับเพื่อนๆมีน้องนักเรียนหญิงคนหนึ่งนะครับอายุเพียง สิบสี่ ปีเรียนอยู่ชั้นม สอง ผมเรียกเธอว่าน้องน้ำแล้วกันครับเพื่อนๆน้องน้ำนะครับเป็นเด็กเรียนดีเป็นเด็กร่าเริงหน้าตาสะสวยครับเพื่อนๆเธอจะมีความขาวความเนียนเธอจะโตกว่าเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันทำให้เธอเนี่ยเป็นที่หมายปองของชายหนุ่มในโรงเรียนหลายคนตามจีบหลายคนตามคุยเธอครับเพื่อนๆแต่เนื่องจากว่าเธอเป็นเด็กรักดีเธอเป็นเด็กตั้งใจเรียนเธอก็ไม่ค่อยจะสุงสิงกับเพื่อนผู้ชายสักเท่าไหร่ จนในวันที่เกิดเหตุก็คือวันที่เก้าครับเพื่อนมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับที่เรียนอยู่ชั้นม สาม อายุ สิบห้า ปีผมเรียกว่าน้องซีแล้วกันครับต้องใช้นามสมมุติทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนื่องจากว่าเป็นเด็กเป็นเยาวชนอยู่เราไม่สามารถเปิดเผยชื่อจริงได้ครับเพื่อนน้องซีเองนะครับก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ในโรงเรียนแห่งนี้แต่ว่าเธอได้ทำตัวเป็นนกต่อครับเพื่อนช่วงเวลาใกล้เที่ยงนะครับของวันที่เกิดเหตุนะครับมีกลุ่มนักเรียนชั้นม สองนะครับซึ่งเรียนอยู่ชั้นเดียวกันกับน้องน้ำครับเพื่อนๆได้แชทมาหาน้องซีบอกว่าให้พาตัวน้องน้ำมาหน่อยทำทีว่าไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื้อมาม่าซื้อไวๆแล้วให้พาน้องน้ำนะครับไปหาที่ป่าละเมาะไปหาที่ป่าหลังโรงเรียนตรงนี้เองนะครับน้องซีก็ได้รับงานมาจากกลุ่มเด็กนักเรียนชายห้าคนที่โดดเรียนที่หนีเรียนครับเพื่อนๆไปแอบอยู่ในป่าอ้อยหลังโรงเรียนห่างจากโรงเรียนหนองสโหนประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับน้องซีก็ทำทีไปพูดไปคุยไปขอความช่วยเหลือจากน้องน้ำบอกให้น้องน้ำเดินไปเป็นเพื่อนหน่อยเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆกลุ่มหนึ่ง แอบโดดเรียนแอบหนีเรียนอยู่ในป่าอ้อยหลังโรงเรียนกำลังหิวข้าวกำลังรอความช่วยเหลืออยู่ น้องน้ำนะครับด้วยความที่เธอเป็นเด็กจิตใจดี เด็กนิสัยดี เธอก็คิดว่าเพื่อนๆกลุ่มนั้นต้องการจะให้เธอเอาอาหารไปให้เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปให้จริงๆ เธอก็เลยตัดสินใจเดินไปกับน้องซีครับเพื่อนๆ ในขณะที่เดินไปเธอพยายามสอบถามน้องซีว่าทำไมเพื่อนๆกลุ่มนี้ถึงเข้าไปอยู่ลึกจัง โดยปกตินะครับคนที่โดดเรียนหนีเรียนก็จะเข้าไปประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร หลบอยู่ตามป่าอ้อย หลบอยู่ตามต้นไม้ แต่คนกลุ่มนี้เลือกที่จะเดินเข้าไปลึกนะครับ เป็นกิโลห่างจากโรงเรียนเพื่อให้ลับตาคนครับเพื่อนๆ นี่คือแผนการที่ถูกวางไว้แล้วครับเพื่อนๆ ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลใช้เวลาเดินนานอยู่พอสมควรครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเธอก็ไปเจอกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้ที่รู้จักกันเป็นอย่างดี บางคนเรียนอยู่ห้องเดียวกับเธอด้วยซ้ำครับเพื่อนๆ กลุ่มนักเรียนชายกลุ่มนี้นะครับ ได้อาศัยต้นไม้ใหญ่กลางป่าอ้อยนะครับมันจะเป็นเหมือนเวิ้งกว้างๆครับเพื่อนๆ มีต้นไม้ปกคลุมอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ต้นครับเพื่อนๆ ตรงนั้นเองนะครับ มันจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ มันจะมีเวิ้งตรงกลางนะครับ อยู่บริเวณต้นไม้ใหญ่ เป็นที่หลบแดดหลบฝนได้ดี เป็นที่ลับตาคนนะครับ พอเธอไปถึงจุดตรงนี้แล้วนะครับ เธอเองก็ได้ยื่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้กับกลุ่มเพื่อนๆ เพราะคิดว่าเพื่อนๆกำลังหิวกำลังอยากจะกินอาหาร แต่ตรงนั้นมันไม่ได้จบแบบสวยงามแบบเพื่อนให้เพื่อนครับเพื่อนๆ เนื่องจากว่าน้องซีนะครับ นางนกต่อนะครับ พอไปถึงจุดนัดหมาย ได้ตีเนียนเดินฉีกออกไปหายเข้าไปในป่าอ้อย มาทราบตอนหลังว่าไปนั่งเล่นชิวๆอยู่ข้างหนองน้ำในป่าอ้อยครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับเธอก็พยายามขอตัวกลับมาที่โรงเรียน เพราะเธอต้องการเข้าเรียนในช่วงบ่าย ในจังหวะที่เธอกำลังจะหันหลังกลับกำลังจะก้าวย่างออกจากจุดนั้น ปรากฏว่ามีหนึ่งในห้าของนักเรียนชายที่เป็นเพื่อนของเธอได้มาดึงแขนเธอเข้าไปในเวิ้งกลางพุ่มไม้ครับเพื่อนๆ ตรงนั้นเองนะครับทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมาก พยายามขอร้องให้ปล่อย พยายามร้องให้คนช่วย เธอคิดว่าน้องซีคงเดินไปเยี่ยวคงเดินปีกตัวไปทำธุระส่วนตัว คงจะกลับมาช่วยเธอ เธอร้องจนเสียงหลงเสียงแหบเสียงแห้ง แต่ตรงนั้นเองน้องซีไม่กลับมาครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับพฤติกรรมเลวทรามก็เกิดขึ้นนะครับ เมื่อกลุ่มเพื่อนๆผู้ชายที่เธอเคยไว้ใจเคยเล่นเคยกินด้วยกัน ได้ลงมือขึงพืชเธอครับเพื่อนๆสองคนใช้มือจับแขนจับขาเธอส่วนอีกสามคนนะครับได้สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันลงมือข่มขืนเธอครั้งแล้วครั้งเล่าครับเพื่อนๆนี่คือตราบาปนี่คือภาพจำที่เด็กหญิงคนหนึ่งอายุเพียงสิบสี่ปีได้สัมผัสในช่วงเที่ยงของวันที่เก้าครับเพื่อนๆนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับกลุ่มนักเรียนชายห้าคนนี้ได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วยครับเพื่อนๆพร้อมกับข่มขู่เธอว่าถ้าหากเธอนำเรื่องราวนี้ไปบอกคนอื่นไปบอกครูบาอาจารย์เอาไปแจ้งความคลิปนี้จะถูกปล่อยลงในโลกโซเชียลจะมีการเปิดเผยคลิปให้ผู้คนในโรงเรียนได้รับรู้หลังจากที่คนกลุ่มนี้นะครับได้ลงมือข่มขืนเธอจนหนำใจจนพอใจแล้วก็ได้ปล่อยเธอออกจากป่าอ้อยครับเพื่อนๆเธอหอบร่างที่สะบักสะบอมเธอหอบร่างที่บอบช้ำเดินออกจากป่าอ้อยเพียงลำพังครับเพื่อนๆน้องซีหายไปไหนก็ไม่รู้แถมเพื่อนผู้ชายก็ไม่ได้มีการเดินมาส่งเธอหรือว่ามีการบอกอะไรกับเธอเพิ่มเติมข่มขืนเสร็จแล้วก็ไล่เธอออกจากป่าอ้อยเธอเดินออกจากป่าอ้อยเพียงลำพังพร้อมกับเรื่องราวตาบาปที่ติดอยู่ในใจครับเพื่อนๆในระหว่างนั้นเองตอนที่เธอไปโรงเรียนนะครับคนที่ลงมือข่มขืนเธอรวมถึงน้องซีนะครับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแถมนะครับไม่พูดไม่จากับเธอไม่มีการปลอบใจไม่มีการถามไถ่ใดๆทั้งสิ้นนะครับปล่อยให้เธอเคว้งคว้างปล่อยให้เธอรับสภาพเพียงคนเดียวนะครับเธอกลายเป็นเด็กเก็บกดกลายเป็นเด็กมีปัญหาเธอไม่ค่อยพูดจากับเพื่อนๆเหมือนที่เคยผ่านมาเพื่อนๆของเธอหลายคนก็เริ่มเห็นถึงความผิดปกติตรงนี้แต่ไม่มีใครรู้ต้นสายปลายเหตุที่แท้จริงจนแล้วจนรอดนะครับในวันที่สิบสามมกราคมมันมีคนในกลุ่มที่บันทึกวิดีโอไว้กลุ่มนักเรียนห้าคนได้มือลั่นครับเพื่อนๆเอาคลิปของเธอนะครับไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลเอาคลิปของเธอไปแพร่ในโลกออนไลน์ครับเพื่อนๆปรากฏว่าคนในครอบครัวของน้องน้ำนะครับมีศักดิ์เป็นหลานได้ไปเจอคลิปของน้องน้ำเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลก็เลยนำคลิปนี้นะครับมาให้แม่น้องน้ำดูทันทีที่แม่น้องน้ำเห็นนะครับถึงกับเป็นลมเลยครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับแม่ของเธอก็ไม่ได้รอช้านะครับเพื่อนๆได้เดินทางไปที่โรงเรียนของเธอพร้อมกับถามหาความรับผิดชอบพร้อมกับเล่าเรื่องราวให้กับกลุ่มครูในโรงเรียนฟัง พอกลุ่มครูในโรงเรียนฟังสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพื่อนๆอาจจะไม่คาดคิดครับเพื่อนๆครูในโรงเรียนนะครับได้เชิญกลุ่มนักเรียนห้าคนนี้มาพร้อมกับผู้ปกครองนะครับให้มาเจรจาพูดคุยกันนะครับอยากให้เรื่องมันจบลงภายในโรงเรียนครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นทางกลุ่มครูและผู้อำนวยการนะครับได้ให้น้องน้ำลาออกจากโรงเรียนครับเพื่อนๆนี่คือชะตากรรมที่เธอได้รับนอกจากเธอจะถูกลุมโทรมในป่าอ้อยแล้วเธอยังถูกข่มขืนซ้ำในโลกโซเชียลมันเหมือนการข่มขืนซ้ำนะครับเพื่อนๆเอาเธอมาประจานรอบสองแทนที่กลุ่มครูในโรงเรียนจะคอยเป็นกำลังใจจะให้คำชี้แนะช่วยกันปกป้องเธอกลายเป็นว่าเธอถูกผลักไสไล่ส่งออกจากโรงเรียนซะงั้นครับเพื่อนๆเธอเหมือนตัวปัญหาไปแล้วครับเพื่อนๆครูในโรงเรียนยื่นคำขาดให้เธอลาออกไปเรียนที่อื่นนี่คือสิ่งที่เธอได้รับครับเพื่อนๆทำไมโลกใบนี้ถึงโหดร้ายกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้เหลือเกินครับเพื่อนๆเธอไม่มีแม้แต่ที่ยืนในสังคมสุดท้ายท้ายสุดนะครับเธอรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมแม้ว่าแม่ของเธอนะครับจะพาไปแจ้งความที่สภ.หนองสโหนแล้วแต่ว่าคดีมันยังไม่คืบคดีมันไม่มีอะไรก้าวไปข้างหน้าครับเพื่อนๆเหมือนกับไปแจ้งความไว้อย่างนั้นนะครับตำรวจก็อ้างแต่ว่าเป็นคดีที่เกิดขึ้นกับเด็กต้องรอสหวิชาชีพรอนั่นรอนี่จนสุดท้ายครอบครัวของเธอรอไม่ไหวครับเพื่อนๆได้เดินทางจากพิจิตรนะครับมาที่ประทุมธานีครับเพื่อนๆมาหาคุณประวีณาหงสกุลครับเพื่อนๆเป็นประธานมูลนิธิประวีณามาขอความช่วยเหลือมาขอความเป็นธรรมเพราะรู้สึกว่าสู้ตามลำพังไม่ไหวแล้วครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าคดีจะไปทางไหนต่อไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบยังไงหนำซ้ำน้องน้ำยังถูกให้ออกจากโรงเรียนพอเรื่องถึงคุณประวีณาเท่านั้นครับเหมือนกับมันพลิกไปคนละด้านเหมือนกับอะไรอะไรจะกลับมาดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าคุณปวีณานะครับได้ลงพื้นที่นะครับไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.หนองสโหนไปคุยกับผู้อำนวยการครับเพื่อนๆไปคุยกับครูในโรงเรียนบอกว่าทำแบบนี้มันเหมือนกับกดชีวิตเด็กลงไปอีกขั้นหนึ่งมันเหมือนกับไปซ้ำเติมเด็กหรือเปล่าให้เด็กออกจากโรงเรียนทั้งทั้งที่เด็กไม่ได้ผิดแถมเด็กยังเป็นคนถูกกระทำมันไม่ถูกต้องครับเพื่อนๆและทันทีที่เธอเดินทางไปที่สภ.หนองสโหน เรื่องทุกอย่างก็เดินไปแบบก้าวกระโดด มีการนะครับโทรตามผู้ก่อเหตุ โทรตามเด็กห้าคนมารับทราบข้อกล่าวหา สุดท้ายท้ายสุดนะครับคนที่ก่อเหตุแม้ว่าจะมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว แต่ก็ได้รับการปล่อยตัวไปเนื่องจากว่าเป็นเด็กมีผู้ปกครองมาด้วย ตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยให้สิทธิพิเศษเกี่ยวกับเด็ก บอกว่ากลับไปบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที สุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะไปจบลงที่ตรงไหนนะครับ เด็กหญิงคนหนึ่งอายุเพียง สิบสี่ ปี เธอกลายเป็นคนที่มีตราบาปติดตัวไปตลอดชีวิตครับเพื่อนๆ เธอไม่ได้เป็นคนเลือก เธอถูกล่อถูกลวง เธอถูกกระทำจากคนที่ไว้ใจ แต่สุดท้ายท้ายสุดเธอต้องรับกรรมเพียงคนเดียว แบกชะตากรรมที่เธอไม่ได้ก่อ ผมเองก็ได้แต่หวังว่านี่จะเป็นกรณีสุดท้ายไม่อยากให้เกิดขึ้นกับเด็กคนไหนเลยครับเพื่อนๆ เรื่องราวแบบนี้มันกลายเป็นตาบาป มันกลายเป็นความทรงจำแย่ๆของเด็กคนหนึ่ง มันจะติดตัวเขาไปจนวันตายครับเพื่อนๆ เหตุการณ์นี้ขอให้เป็นเหตุการณ์สุดท้าย หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะผู้ปกครองนะครับที่มีบุตรหลานนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับก็ดูแลกันให้ดีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วย ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอบคุณมากมายจากใจจริงช่องฮัลโหลเทสขอบคุณครับผม